สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Atom Kenshiro นะครับวันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์ในการ preview ประเทศรุ่งอรุณ part ที่ 2 นะครับในวันที่ 12 กันยายนที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับในตัวเกมเนี่ยก็จะมีอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่นะซึ่งรายละเอียดที่ผมจะเอามาให้เพื่อนดูในวันนี้มันจะเป็นรายละเอียดที่ผมทำขึ้นมาแบบ preview เฉยๆมาดูว่าเอ้ยสิ่งที่เราคาดว่าจะเจอ 12 กันยายนเนี่ยจะเจออะไรบ้างแต่ยังไงก็ดีนะครับถ้าเกิดว่าถึงวันนั้นแล้วแนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ย ไปตรวจสอบเนื้อหาไปดูอีกทีนึงนะครับว่าทางเว็บไซต์ตัวเกมเนี่ยที่มันแจ้งอัปเดตนะมาเนี่ยครับมันมีการอัปเดตมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมหรือแก้ไขตรงไหนบ้างนะครับเพราะฉะนั้นแล้วข้อมูลตรงนี้ขอให้เป็นข้อมูลที่เอาไว้ดูเล่นๆสนุกๆนะครับอาจจะไม่ได้ถูกต้อง 100% แต่ว่าอย่างน้อยผมก็มีการเกาข้อมูลมาบ้างนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าผมเอาข้อมูลอะไรมาบ้างไปดูกัน ในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะเป็น roadmap เดือนกันยายนนะครับซึ่งทางตัวหน้าเว็บไซต์ของเกม Black Desert Online เนี่ยได้มีการปล่อย roadmap ออกมานะครับมีทั้งหมด 4 หัวข้อเนี่ยก็จะมีตัว Berserk Collab กับ Black Desert นะครับที่เพิ่งผ่านมาในวันที่ 5 กันยายนนี้นะครับก็จะมีชุดกัสชุดพวกกีฟีต่างๆก็ ผมทำคลิปไปแล้วนะครับก็ยังไงก็อย่าลืมไปดูคลิปย้อนหลังได้นะแล้วก็จะมีอาวุธราชันนะครับอันนี้ผมก็ทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับว่าวิธีทำอาวุธราชันเนี่ยมีทั้งหมด 3 วิธีทำด้วยวิธีอะไรได้บ้างนะครับซึ่งมันจะเข้ามาพร้อมกับ patch ของรุ่งอรุณ part ที่2นะครับแล้วต่อมาก็จะเป็น ประเทศแห่งรุ่งอรุณนะครับชื่อประเทศเขาเนี่ยชื่อว่าโซลนะครับซึ่งเราจะพบเจอกับบอสสาดำระดับบอสสาดำรูปแบบใหม่แล้วก็เป็นบอส New World Boss นะครับที่ตีแล้วจะได้ของ drop เกี่ยวกับอาวุธราชันด้วยเนาะแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยในเดือนกันยายนเนี่ยที่คาดว่าจะมีเรื่องของโดซาปลุกพลังนะครับ Awakening ก็ต้องบอกได้ว่ารอบนี้เนี่ยโดซาเนี่ยมาค่อนข้างที่จะไวนะครับถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบเนี่ยก็สามารถ รอตัวโดซาได้เลยมาแน่ๆเดือนนี้นะครับเพราะว่าทางตัวเกมเนี่ยประกาศออกมาแบบเป็น Official แล้วนะครับส่วนลิงก์ของตัวCanva เนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่ใต้ description เอาละครับอันนี้ก็จะเป็นตัวเงื่อนไขในการทำ quest สารดำ2นะครับหรือว่าเป็น part รุ่งอรุณนะครับอย่างแรกเลยเราต้องจบ quest รุ่งอรุณในส่วนแรกก่อนแล้วหลังจากจบ quest รุ่งอรุณในส่วนแรกแล้วเนี่ยมันจะมี quest ของอิมูกีนะครับ quest ตัวงูสีเขียวงูยักษ์ครับที่ตีกับสารดำ part ที่ 1 ได้ครับจบ quest ตรงนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องมีตัวละครเลเวล56นะครับเราถึงจะทำ quest ประเทศรุ่งอรุณ part 2หรือว่าประเทศรุ่งอรุณโซลได้นั่นเองครับแล้วก็ตัวสาดำระดับ2เนี่ย ไม่ได้เรียกระดับ2นี่ผมอาจจะพูดผิดบ่อยนะครับเพราะว่าพอดีผมก็ไม่รู้ว่าจะเรียกกับมันว่ายังไงแต่ผมจะเรียกว่าสารดำ part ที่2นะครับสารดำ part ที่2เนี่ยมันจะมี2ระดับนะครับมันจะมีระดับแบบระดับง่ายแล้วก็ระดับยากนะครับซึ่ง ระดับง่ายเนี่ยมันก็จะมีพวกประดับเดโบมีของรางวัลต่างๆที่ drop ค่อนข้างเยอะมาก แต่ว่าส่วนตัวแล้วผมไม่แน่ใจว่ามันมีของรางวัลอะไร drop บ้าง แต่คล้ายๆระดับคล้ายๆศาลาดำ รูปแบบที่1นะครับ แต่ว่าอันนี้แบบที่2เนี่ยมันจะมีเดโบเนี่ยที่เยอะกว่า แล้วก็มันจะมีแบบยากด้วยนะครับ ซึ่งแบบยากเนี่ยมันก็ จะได้เดโบเลกาที่มีขีดด้วยเนาะซึ่งต้องบอกกับเพื่อนอย่างนี้กับเพื่อนๆอย่างนี้ครับว่าตัวศาลาดำรูปแบบที่2นะครับหรือว่า part ที่2เนี่ย มันต้องใช้เกียร์ของตัวเองในการสู้นะครับ ซึ่งเกียร์ที่เขา request มาเนี่ยครับก็คือประมาณว่าระดับง่ายเนี่ยต้องใช้ AP เนี่ย300 ขึ้นไป DP ก็ประมาณ 400 401 เนาะอะไรประมาณนั้น ส่วนระดับยากเนี่ยครับก็คือต้องใช้ AP เนี่ย330 ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ DP เนี่ยยิ่งเยอะเท่าไหร่ก็ได้ยิ่งดีเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆของศาลาดำ part ที่ 2 นั่นเองครับ ในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของคฤหาสน์ใหม่นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นคฤหาสน์ที่จะถูกนำเข้ามาใน รุ่งอรุณโซลนะครับ ซึ่งตัวคฤหาสน์ตัวนี้ครับค่าเช่า 1 วันเนี่ยอยู่ที่ 1 ล้าน M เอ้ย 1M นะครับ 1 วันต่อ 1M นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยซื้อเป็น 1 ปีเนี่ย365 วันนะครับก็จะได้discount ประมาณ 20%นะครับ โดยจะตกอยู่ที่ประมาณ วันละประมาณ 800,000 กว่า 800,000 กว่า silver นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นราคาคร่าวๆนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ไม่ได้แพงนะครับ ปีหนึ่งก็ประมาณ 290M อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ตัว ของตกแต่งทุกอย่างก็สามารถใส่ลงไปในตัวคฤหาสน์ใหม่ได้นะครับ ซึ่งผมต้องบอกกันว่าผมเนี่ยค่อนข้างที่จะรอเจ้าตัวนี้มากๆเพราะว่ามันเป็นคฤหาสน์ที่แบบดูใหญ่ดูอลังการ แล้วก็มีพื้นที่ให้ตกแต่งเยอะมากสำหรับใครที่เป็นสายแต่งบ้านเนี่ยก็ไม่ควรที่จะมองข้ามเลยนะครับ ก็อย่าลืมมา ดูกันได้นะครับว่าคฤหาสน์ของผมเนี่ยมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะถ้าผมทำนะเดี๋ยวผมจะลองอัปเดตให้ดูนะครับเป็นคร่าวๆหรืออาจจะเอาคฤหาสน์ของพี่ๆในกิลด์นะครับที่เขาทำสวยๆเนี่ยเอามารีวิวกันนะฮะ ประมาณนี้นะครับในส่วนของคฤหาสน์ใหม่นะครับ และนี่ก็คือสิ่งที่ทุกคนน่าจะรอคอยนะครับก็คือ New World Boss นะครับ New World Boss เนี่ยครับมันก็จะมีทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ซึ่งตัวแรกเนี่ยผมอ่านชื่อเกาหลีไม่ออกนะครับ แต่ผมจะเรียกมันว่าตัวนักรบนะครับ ตัวนักรบเกาะนะฮะ ตัว ซ้ายบนนักรบเกาะตัว ขวาบนนะครับ ตัวซันกุลนะครับ น้องเสือของเรานั่นเอง ตัวล่างซ้ายนะครับก็จะเป็นตัวนก เรียกอะไรนกแก้วเหรอนกกระจิบนกอะไรก็ช่างมันเถอะเรียกว่านกฟ้าแล้วกัน แล้วก็ตัวล่างขวานะครับจะเป็นตัวหมูดำนะครับ ก็จะเป็นราชาไอตัวหมูที่เราตีกันบ่อยๆอะฮะหมูสีแดงอะโอเค เรียกว่าหมูแล้วกัน ซึ่งNew World Boss ตัวเนี้ยมันจะเหมือนบอสทั่วไปเลยเหมือนกามอสเหมือนนูเวอร์เหมือนโอฟินอะไรพวกนี้นะครับคือเราเนี่ยสามารถเอาตัวละครเด็กๆของเราเนี่ยไปวางไว้ตามจุดต่างๆที่บอสเกิดได้ในตามประเทศรุ่งอรุณนะครับ แล้วเราก็ไปตีมันได้นะครับ แต่ว่ามันก็จะมีข้อควรระวังอยู่บ้างก็คือ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากได้ของ rare มากขึ้นนะครับแนะนำให้เอาตัวหลักไปตีเพราะว่าตามข้อมูลที่ผมได้รับมาเนี่ยมันบอกว่าถ้าเกิดว่าเรายิ่งทำ damage เยอะเนี่ยครับ ใน 1-10 rank เนี่ยก็จะมีโอกาสได้รับของ rare มากยิ่งขึ้นด้วยแล้วก็ไอ้บอสแต่ละตัวเนี่ยครับมันตีได้แค่1ครั้งต่อ1สัปดาห์นะครับเช่นถ้าเราไปตีบอสนักรบในวันจันทร์แล้วครับ วันอังคารเราไปตีอีกเราจะไม่ได้ของนะมันจะได้แค่ของแค่ครั้งแรกที่ไปตีนะครับแต่ว่า ก็ แนะนำนะครับว่าให้เอาตัวหลักไปตีนั่นแหละครับประมาณนั้นเอาตัวหลักไปตีเนาะแล้วก็ ก็คือในสัปดาห์หนึ่งครับเราก็จะตีบอสทั้งหมด4ครั้งนะครับก็คือตีไอตัวนักรบตีซันกุลตีนกแก้วแล้วก็ตีตัวหมูนะครับก็รวมกันแล้วก็จะได้ห่อบอสสาดำไม่ใช่ห่อบอส ประมาณ4ห่อนะครับซึ่งการรับห่อตรงนี้มันเหมือนกามอสเลยก็คือเราสู้กับมันจนมันแพ้จนมันชนะจนมันตายแล้วเนี่ยเราถึงจะรับของรางวัลได้ที่มุมบนขวานะครับเหมือนกามอสเลยมันจะมี UI เด้งขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันจะรีรายสัปดาห์ทุกๆวันพุธไม่ก็วันพฤหัสนะครับรอเกมแจ้งอีกทีเนาะแล้วก็จะมีของที่มัน drop คล้ายๆกันเลยก็คือจะมีPrimordial Ember นะครับเป็นไฟเล็กที่เอาไว้ทำ Primordial Flame หรือก็คือไฟใหญ่ที่เอาไว้ทำอาวุธราชันอีกทีหนึ่งเนาะแล้วก็มี Primordial Crystal ที่เอาไว้ ใช้คู่กับ การทำอาวุธราชันที่มันมี BSV มีอาวุธบอสแล้วก็ Primordial Crystal นะครับอันนี้เป็นรูปแบบที่2นะครับซึ่งสามารถเอาไปทำอาวุธราชันได้เนาะแล้วก็จะมีพวกทองแท่งหอคาพาร์ทคำแนะนำของบานบวก30บวก40อันนี้ก็จะเป็น ของที่มัน drop เหมือนกันทุกตัวนะซึ่งเคยมีคนทำคำนวณไว้แล้วว่า ต้องใช้เวลาต้องกว่าเราจะได้ไฟใหญ่เนี่ยการันตีไฟใหญ่เนี่ยแบบเศษนะมันจะได้แบบสมมุติเราตีบอส1ตัวเนี่ยมันจะได้ประมาณ1เศษเนาะก็ใช้เวลาประมาณสัก6เดือนนะครับถึงจะได้ไอตัว Primordial Flame 1 ชิ้นนะครับหรือว่าถ้าโชคดีเนี่ยก็อาจจะออก Primordial Flame ตั้งแต่วีคแรกๆเลยก็ได้ถ้าเกิดใครโชคดีก็มาอวดผมได้นะ อันนี้ก็จะเป็นตัวในส่วนของตารางNew World Boss นะครับว่ามันเกิดช่วงเวลาไหนบ้างซึ่งมันก็เกิดชนกับบอสปกตินั่นแหละครับแต่ว่าอันนี้เราก็เลือกไปตีได้เนาะว่าเราจะตีบอสแบบปกติหรือว่าเราจะไปตีแบบ New World Boss นะครับซึ่งผมก็ทำตารางมาให้แล้วแยกเป็นวันนะครับจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับแล้วก็ส่วนทางซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเวลานะครับตั้งแต่ เที่ยงคืน15 นาทีจนถึง3จนถึง 5 ทุ่ม 45นะครับซึ่ง เจ้าตัวหมูนะครับมันจะเป็นตัวอักษรสีเหลืองนะครับตัวซันกุลจะเป็นตัวอักษรสีเขียวนะครับตัวนกจะเป็นตัวอักษรสีฟ้าแล้วก็ตัวนักรบเกาะจะเป็นตัวอักษรสีแดงนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการดูคร่าวๆแล้วเพื่อนๆก็ลองไปวางแผนชีวิตดูว่าเอ้ยวันนี้เราจะกลับบ้านมาตีบอสดีไหมหรือว่าเราจะเก็บไว้ตีวันอาทิตย์ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยหรือจะไปตีวันเสาร์ก็ได้ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยหยุด ไม่ทำงานวันเสาร์อาทิตย์นะครับก็เรียกได้ว่ามาตีได้ครบทุกตัวเลยแต่ว่าก็ต้องนอนดึกหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครมีเวลาเหลือเนี่ยก็มาตีตอนเช้าได้นะครับในแต่ละตัวก็ประมาณนี้ครับในคร่าวๆของตาราง New World Boss นั่นเองครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของสร้อยใหม่นะครับ ซึ่งสร้อยใหม่เนี่ยมันจะคล้ายๆสร้อยแทแบ็กนะครับ ก็คือตีบวกขึ้นไปเนี่ยมันก็จะยิ่งได้รับเอฟเฟกต์ buff ในการกดใช้มากยิ่งขึ้น ถ้าเราตีบวกถึงระดับ V เนี่ยครับหรือว่าระดับเบนเนี่ยมันก็ เราจะได้เมื่อกดใช้ buff นะครับก็จะได้ฟื้นฟูเลือดเนี่ย10,000แบบเต็มที่เลยครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสร้อยใหม่นะครับ แต่ว่าผมไม่มีรายละเอียดนะครับว่ามันบวกเท่าไหร่อะไรยังไงบ้าง อันนี้ก็เป็นคร่าวๆครับ อันนี้ก็จะคล้ายๆกันนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเข็มขัดนะครับ ซึ่งเจ้าตัวเข็มขัดเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการเมื่อกดใช้เนี่ยก็จะได้รับฟื้นฟูความโกรธของภูตดำเนี่ยอีก 100%นะครับ แล้วก็ แต่ว่า 100%เนี่ยสำหรับเบนเท่านั้นนะครับ ผมเดาว่าถ้าเป็นระดับ0เนี่ยจะเริ่มจากประมาณ 50มั้งครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับ ในส่วนของเข็มขัดใหม่นะฮะ เอาล่ะครับ ก็มาดูในส่วนของ New World Boss นะครับ ที่ว่าแต่ละตัวเนี่ยที่มันมีของ drop แตกต่างกันเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ซึ่งเจ้าตัวนักรบเกราะนะครับ มันก็จะ drop เป็นตัวสร้อยใหม่นะครับ แล้วก็ Reform Stone เนี่ยมันคือ off ติดอาวุธราชันนะครับ ซึ่ง อะไรที่มัน drop เนี่ยผมก็ขึ้นภาพไว้แล้วเนาะว่าเจ้าตัว Reform Stone ของตัวนักรบเกราะถ้าตีแล้วเนี่ยมันมีโอกาสได้อะไรบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้แต่ละตัวมันจะมี Reform Stone ไม่เหมือนกันนะครับ อย่างตัวนี้มันก็จะได้ลดความเสียหาย Max HP ฟื้นฟูความโกรธภูตดำ เพิกเฉยต้านทานกระเด็นลอย เพิกเฉยต้านทานสลบลดลง จับ stun ช็อต แล้วก็แข็งนั่นเองครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวนกฟ้านะครับ ก็จะได้ drop เป็นตัวเข็มขัดนะครับ แล้วก็จะมี Reform Stone เป็นพลังโจมตี ความแม่นยำ หลบหลีก หมายถึงเพิ่มความหลบหลีกนะครับ แล้วก็ความเสียหายจากการตีหลัง ความเสียหายจากการตีอากาศ แล้วก็ความเสียหาย critical นั่นเองครับ ต่อมาซันกุลนะครับ ก็จะได้ตัวสร้อยนะครับ แล้วก็ Reform Stone จะเป็นพลังโจมตี ความแม่นยำ อัตราติด critical ความเสียหาย critical ความเสียหายจากการตีหลัง ตีล่าง แล้วก็ตีอากาศนั่นเองครับ มาถึงตัว New World Boss ตัวสุดท้ายนะครับ เป็นตัวเข็มขัดนะครับ ก็จะมี Reform Stone เป็นพลังโจมตี ความแม่นยำ ลดความเสียหายจำนวนเลือดสูงสุด โอกาสติด Critical ความเสียหาย Critical แล้วก็ฟื้นฟูความโกรธของภูตดำครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญนะครับ ที่เพื่อนๆเนี่ยอาจจะอยากรู้ก็ได้ ซึ่งมันก็คือเดเคียระดับ 2 นะครับ โดยจะมี 2 พื้นที่ก็คือตัวโอลุนนะครับ หรือว่าโกเลม แล้วก็ป่าแอดนะครับ ซึ่ง APDP ที่เขา requirement มาเนี่ยก็คือที่เขาอยากจะได้มาเนี่ยก็คือประมาณAP 340 นะครับ แล้วก็ DP 430 นะครับ เรียกว่าใช้เกียร์ไถค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ซึ่งเจ้าตัว เดเกีย 2 เนี่ยผมยังไม่มีข้อมูลนะ แต่เห็นได้ว่ามันจะเป็นหน้าตาใหม่นะครับ หมายถึงตัวตะเกียงหน้าตาใหม่นะครับ แล้วก็ของ drop เนี่ยก็อย่างเคยนะครับ ก็คือแอดเนี่ยก็จะ drop เป็นสร้อยนะครับ โอลุนเนี่ยก็จะ drop เป็นต่างหูนะครับ แล้วก็จะมีของที่มัน drop เหมือนกันก็คือ artifact ใหม่ที่เป็นเน้นด้านของ PVP นะครับ ก็จะมี DR มีสายหลบ แล้วก็ gem ใหม่ที่เน้นตีมอน แล้วก็จะมีเรื่องของการ CC อยู่ใน gem ด้วย แล้วก็เป็น มีแหวน dungeon ของแหวนเดโบเลกา drop ด้วยนั่นเองครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ gem ใหม่นะครับ ซึ่ง gem ใหม่เนี่ยมันจะมีเรื่องของลดความเสียหาย แล้วก็มี Extra AP Against Monster ด้วยนะครับ ก็คือพูดง่ายๆมันเป็น gem สำหรับการสู้กับมอนโดยเฉพาะ แล้วก็จะมีเรื่องของลดความเสียหายเข้ามาช่วย มีต้านทาน CC เข้ามาช่วยนั่นเองครับ แล้วก็มี Artifact ใหม่ที่เป็นสาย DR แล้วก็สายหลบหลีกนะครับ ก็คือผลก็คือตามรูปภาพที่ผมขึ้นมาเลยนะฮะก็จะเป็น DR เนี่ยบวก 12 นะครับ แล้วก็หลบหลีกบวก 24 นะครับ ก็แยกอันแต่ละอันแล้วทั้ง 2 อันเนี่ยก็จะมีเพิ่มค่าพลังชีวิตบวก 250 แล้วก็ค่าพละกำลังอีก 50 นะครับ ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบสไลด์หรือว่าชอบการนำเสนออะไรแบบนี้ครับ ก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับ แล้วก็ อาจจะช่วยกันคอมเมนต์ก็ได้ไม่ต้องถึงกับขั้นกดแชร์ก็ได้ผมเข้าใจแชร์มันน่าจะยากเนาะแต่ไม่เป็นไรขอแค่เพื่อนๆกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกันเนี่ยแค่นี้ผมก็ดีใจแล้วนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยชอบคอนเทนต์ดีๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็กด Subscribe ไว้ได้เลย เพราะว่าผมเนี่ยจะพยายามเอาเนื้อหาดีๆนะครับที่มีสาระแล้วก็ความรู้ต่างๆเกี่ยวกับเกม Black Desert นะครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นพวกรีวิวแฟชั่น หรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับ Ranger นะครับ ก็จะพยายามลงไปในช่องนี้นะครับสำหรับใครที่มีคำถามเนี่ยก็สามารถทัก Discord มาถามได้ ซึ่งก็มีคนทักมาถามอยู่เยอะพอสมควรนะ แต่ว่าก็รู้สึกดีนะครับที่มีคนให้ความสนใจขนาดนี้นะครับ ผมก็จะพยายามตอบให้ได้ทุกคนนะครับ ซึ่งบางคนถ้าเกิดคนไหนผมไม่ได้ตอบเนี่ยผมก็ต้องขออภัยด้วย ก็ทักซ้ำมาได้ ถ้าเกิดผมไม่ตอบเกินประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วอ่ะก็ทัก Discord มาซ้ำได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของเพจนะครับ ก็คือตอนนี้ผมยังไม่มีแผนทำเพจ Facebook นะครับ แต่ว่าก็ แต่ก็จะสิงอยู่ที่เพจของ Waffle นะครับ เพจของ Guild Waffle นะ ถ้าเกิดใครชอบเนื้อหาดีๆ หรือว่าต้องการอยากรู้ว่าในวันพุธหรือวันพฤหัสเนี่ยที่มีการอัปเดต patch เข้ามาใหม่เนี่ยครับ มันมี เรื่องราวอะไรบ้าง มีกิจกรรมอะไร มีร้านค้าเพลอะไร มีอัปเดตอะไร แล้วก็ต้องทำอะไรบ้าง ก็สามารถติดตามได้ที่เพจ Facebook ของ Waffle Official นั่นเองครับสำหรับผมในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ